สวัสดีครับ ผมเก้นะครับ จากเว็บไซต์ Designlnw.com นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์รับงานทำเว็บไซต์ e-commerce นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเว็บไซต์ส่วนตัวก่อนนะครับผม ซึ่ง มีไว้สำหรับ โชว์ผลงานแล้วก็ เป็นช่องทางให้ลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับ ก็ผมเป็นทีมฟรีแลนซ์นะครับผม ซึ่งรับทำเว็บไซต์ e-commerce ให้กับบริษัท แล้วก็ห้างร้านต่างๆนะครับ ซึ่งใช้ระบบที่จัดการระบบข้อมูลก็คือเป็น CMS นะครับ ซึ่งเป็น Open Source ที่มีความนิยม ในต่างประเทศนะครับ ตัวที่หลักๆที่ผมใช้ประจำก็คือจะเป็น Magento นะครับ แล้วก็จะมี เว็บที่เป็น WordPress นะครับ ก็มีครับตัวนี้ ซึ่งอยู่ที่ลูกค้าต้องการนะครับ ว่าลูกค้าต้องการแบบ ดีไซน์หรือว่า ต้องการให้ ใช้งานง่ายนะครับ ผมก็จะทำการแนะนำแล้วก็ เลือกให้นะครับผมระยะเวลาในการรับงานก็ประมาณ 1-2 เดือนนะครับ ในการพัฒนาระบบและออกแบบแล้วก็ติดตั้งทั้งหมดนะครับผม ในส่วนของ เว็บไซต์นะครับ ในการออกแบบหน้าเว็บไซต์นะมีผลดีต่อ SEO นะครับ ซึ่ง ระบบจัดการอย่าง CMS ตัวนี้นะครับ ก็คือ ช่วยในการ ติดอันดับ Google ได้ง่าย แล้วก็มีตัวโค้ดที่ สามารถปรับแต่งได้ง่ายนะครับผม อย่างเช่น ปัจจุบันนี้มีการทำเว็บไซต์ขึ้นมามากมาย แต่ว่า ขาดในเรื่องของการทำ SEO แล้วก็การวางระบบเพื่อให้ Google นั้นมา เก็บข้อมูลนะครับ ถ้าเป็นเว็บที่เขียนขึ้นเองเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลานานมากในการติดอันดับนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เราใช้ตัวสำเร็จรูปก็คือเป็น Open Source นะครับ ในการมาปรับแต่งเว็บไซต์ของตัวเองเนี่ย มันจะ มีความยืดหยุ่นมากกว่า อีกอย่างหนึ่งคือ มีค่าใช้จ่ายก็คือจ่ายครั้งเดียวนะครับสำหรับระบบเว็บที่ผมรับทำเนี่ยก็คือว่าลูกค้าเนี่ยจ่ายครั้งแรกก็คือครั้งเดียวเลย ที่เหลือก็สามารถพัฒนาต่อยอดไปเองได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าบริการของผมมีอะไรบ้างนะครับผม ก็บริการของผมก็จะมีรับทำเว็บไซต์ e-commerce นะครับ เป็นระบบตะกร้าครับที่เป็น สินค้าออนไลน์นะครับ ที่เป็นระบบตะกร้าสั่งซื้อแล้วก็ชำระเงินในรูปแบบของออนไลน์นะครับ ซึ่งมีระบบจัดการข้อมูลหรือว่า back end นะครับ หลังบ้าน ในการเพิ่มหรือว่า ตรวจสอบออเดอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีรับทำเว็บไซต์ responsive นะครับ responsive นี่คือ การดีไซน์เว็บไซต์นะครับ ให้รองรับกับ มือถือหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่เราเปิดขึ้นมา ซึ่งทำให้โหลด หน้าเว็บได้ไว แล้วก็สะดวกในการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีบริการอีกตัวหนึ่งก็คือรับแก้ไขเว็บ Magento นะครับ ที่เป็นระบบ เว็บไซต์หลังบ้านนะครับ ซึ่งอาจจะมีการติดตั้งเองหรือว่ามีการลองใช้หรือว่าไป จ้างกับที่อื่นมานะครับ ซึ่งตัวนี้หากว่า ระบบเว็บมีปัญหา หรือว่าต้องการให้ผมเข้าไปแก้ไขข้อมูลต่างๆเนี่ยก็คือแจ้งได้นะครับ ตัวนี้ก็คือรับทำแล้วก็รับเพิ่ม อย่างเช่นพวก การชำระเงินนะครับ เป็นพวก PayPal PaySabay หรือว่าตัว Payment ต่างๆนะครับ เป็นปลั๊กอินอะไรเงี้ย ก็สามารถติดต่อเข้ามาให้ทำการติดตั้งแล้วก็ทำการแบบสั่งซื้อได้นะครับผม ก็มาดูตัวอย่าง ผลงานนะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ เน้นในส่วนของ e-commerce เป็นหลักนะครับ ซึ่งเน้นขายสินค้า <coughs> โดยใช้เวลาพัฒนาไม่นานนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาคลิกดู ผลงานแล้วก็ เข้ามาตรวจสอบข้อมูลก่อนได้นะครับผม จากนั้นมาดู ขั้นตอนการขอใบเสนอราคานะครับ ก็จะมีฟอร์มให้กรอก นะครับ ก็จะมีชื่ออีเมลไลน์ติดต่อนะครับผม ที่สามารถให้ผมเนี่ยสามารถส่งข้อมูลกลับไปหาได้นะครับ แล้วก็เลือกบริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์บริษัท หรือว่าเว็บไซต์ e-commerce นะครับ ก็คือติ๊กเพื่อ ให้ผมทราบนะครับว่าต้องการติดต่อมาทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือกรอกรายละเอียดข้อมูล อย่างเช่น ตัวระบบที่ต้องการนะครับและ ผมเนี่ยจะทำการ ทำใบเสนอราคาให้นะครับผม แล้วก็มาดูขั้นตอนของการทำงานนะครับ คร่าวๆจะเป็นเบื้องต้นประมาณ 5 ข้อนะครับ หลักการทำงานจะมีประมาณนี้ครับผม ซึ่งตัว ผลงานที่ผมทำนะครับ จะมีคู่มือการสอน ก็คือจะถ่ายอัดวิดีโอให้นะครับ ให้ลูกค้าแล้วก็มาดูในส่วนของการติดต่อนะครับ สามารถติดต่อทางไหนได้บ้างก็คือเป็น แฟนเพจนะครับผม Facebook แล้วก็ ตารางคิวงานก็มาตรวจสอบข้อมูลก่อนได้ว่า มีคิวเดือนไหนบ้างนะครับผม แล้วก็ช่องทางการติดต่อก็จะมีอีเมลเบอร์โทรนะครับ แล้วก็จะมี ที่อยู่ในการจัดส่งเอกสารนะครับ อย่างเช่นการหักข้อมูลหักหน้าที่จ่ายนะครับ สามารถส่งเอกสารเข้ามาได้ตามที่อยู่นี้เลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ผมก็มาแนะนำในส่วนของ เว็บไซต์ส่วนตัวนะครับ อาจจะมี ผิดพลาดอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการติดต่อเข้ามานะครับ สามารถค้นหาเว็บไซต์ได้ที่ Google นะครับ ซึ่งถ้าเข้าไปใน Google น่ะ เรามา search หาคำว่ารับทำนะครับ รับทำเว็บไซต์ e-commerce นะครับ แล้วก็ลองหา ตัวเว็บไซต์ของผมนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ 2 ตัวก็คือจะเป็นเว็บไซต์แล้วก็จะมีแฟนเพจนะครับ ถ้าขึ้นต้นด้วยเว็บไซต์นะครับ เนี่ยครับดีไซน์เทพนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเว็บไซต์ของผมนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะมีแฟนเพจ ก็คือเป็น Facebook นะครับ ก็คือคลิกเข้ามาได้เลยนะครับ หน้าตาแฟนเพจก็จะมีอัปเดตข้อมูลนะครับ ผลงานต่างๆ สามารถเข้ามา inbox สอบถามข้อมูลได้นะครับ สะดวกนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ